สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้มางานแต่งเพื่อน มอต้นนะคะ อันนี้คือแก๊งมอต้นสามทับแปดสวยทุกคน นั่นแหละไม่มีอะไรคือ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย แต่ทุกคนยุให้ถ่าย vlog ก็ถ่ายก็ได้นะคะ
ต้องถ่ายเพราะว่าวันนี้แบบว่าอยากเข้ากล้องเพื่อนมาก
อืมแต่รำคาญมันจังเลยอ่ะ อยากให้เห็นแบบนิสัยที่แท้จริงของมันจังเลยอ่ะ ไม่เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
นี่ไง
จะได้ออก vlog นะ จะได้ออก vlog นะ มาหาเจ้าสาว เพื่อนจะมีผัวแล้ว เพื่อนจะมีผัวแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างไอ้พวกเต้าโสด อุ้ยอุ้ยคนมีแฟนหลบไป คนมีแฟนหลบไป อันนี้คือไอ้พวกเต้าโสดใช่ไหม
เฮ้ยกูก็โสดอยู่นะ
เออ
จริงด้วย แล้วคนนี้รวม
อุ้ย คนนี้รวมหรือเปล่าโสดเปล่า
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่รู้แต่มีอะไรที่บางแสนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออถามว่าไปบางแสนทำไม มีอะไรดีนางบอกว่ามีในสิ่งที่มึงไม่มีมึงมันพูดดิ
เขาหมายถึงข้าวหลาม
อ๋อข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลามไงข้าวหลามหนองมนขึ้นชื่อ
หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกับเจ้าสาวนะคะ ก็ กินแล้วไม่รอ เออ นูนูนตักตักตัก
ข้าวอะไรกันทำไมเป็นระยะห่างขนาดนี้
เขากำลังจะไปแห่กัน ฝั่งนี้กินอยู่ เพื่อนนุสบาจากสามทับแปด
ไม่ใช่
เฮ้ยหกทับหนึ่ง สี่ทับหกทับหนึ่งเลย เบอร์ไปหมดแล้ว มันก็มึงอายุนานเนาะเหมือนพูดเหมือนกับว่าเพิ่งจบ
ไม่ใช่กูไม่เป็นเหมือนมึง
วันนี้มันหยุดใช่ไหมเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เบลก็ไปทำงานปกติ
เพื่อนมหาลัยกูยังจำไม่ค่อยจะได้เลยเศร้าปะ
แต่ไอดอลนี่จำได้ทุกคนเลยนะ
ถูก เอ็น จี ที วงสมาชิกกี่คนจำได้หมด คือตอนนี้กำลังรอขันหมากอยู่นะคะแห่ขบวนขันหมาก มายังวะ มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นางฟ้านางสวรรค์อยากจะรำข้างหน้าขบวนขันหมากได้ด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งของให้วางไว้ตำแหน่งที่บอกไว้ว่าคุณเดินทางไหนนะ
ไม่มีอะไรเออ
อ๋อนี่ของ ของที่แห่ขันหมากเมื่อกี้อะ จ้ะ เออ
อันนี้คือน้องเจ้าสาว
ใช่ค่ะ น้องสาวแท้ๆบิ๊กโบ ใช่แล้วไปลง vlog
เอาสตังค์มาให้ฉัน เอาสตังค์มาให้ฉัน จ้ะอ่าได้ยินแล้วนะคะจ้ะแล้วอย่าเพิ่งสวมเป่าไปที่แหวนสามทีค่ะ รักกูหลงกูรักกูหลงกูค่ะ โอ้ยไม่ได้ยินคุณแม่เขาไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยินเลย เร็วรักกูหลงกู เออรักมากกว่านี้สิ
เข้าสู่ช่วงถอนงอก
คุณแม่เลือกเปิดที่กล่องทองนะคะ
แล้วเพื่อนบอกว่ามันสั้นถอนได้หรอมึงดูความยาวของผมงอก
อ่
เอาจริงเหรอ
มึง
า
เอาเหรอ ไหนดึงซิ
ใช่คุณแม่เขาจะเอามาเกินคุณแม่เปิดไว้เลยค่ะคุณแม่เปิดไว้เลยแล้วคุณแม่หันออกมาหากล้องเลยค่ะ
นี่ ดูนะคะ
รีวิวงอกเหรอ
ปะ เกือบศอกอะค่ะเพื่อนบอกสั้น
เขาจะเอามาเกินนะสิคุณแม่
จริงเหรอก็เมื่อกี้มันขึ้นมานิดเดียวเองไม่ใช่หรอ
อ่าแล้วแม่ก็เปิดที่พัน
อ่าเนี่ย
เส้นเดียวกันปะเนี่ย
เลยค่ะ
เส้นเดียวกัน
ทองครบนะแม่
มึงยังมีอีกเหรอ
เกินหรือเปล่า แม่บอก
อะไรอ่ะทำไมมานั่งถอนงอก อุ้ยเส้นยาวมาก
กรีดเลยค่ะคุณแม่
เออไง มึงยังบอกกูว่าสั้นอีกเหรอ
งอกอ่ะ คือตอนเนี้ยกล้องกล้องอ่ะกล้องใหญ่เราอยู่กับเพื่อนไม่รู้ว่าถ่ายรู้เรื่องไหมแล้วนี้ก็คือมานั่งอยู่ข้างล่างคือข้างบนคนเยอะไงเราก็แบบอยู่ข้างล่างเอ้างอกไปไหนแล้วไม่รู้
ส่องไปส่องมาเจอผมงอกอีกนั่งถอน
<laughs> นั่งคุยเล่นไปคุยมาเอาส่องไปเจองอกอ่ะแล้วอยู่กลางแบบตรงนี้แถวนี้ด้วยนะ
ตาคุณแม่โอ๊ย โอ๊ย
อ๋อ
นิดนึง
เสียงพิธีกรเสียงพิธีกร
คุณแม่นิดนึง เออเล่นเยอะๆคุณแม่จะได้มีลูกวันนี้แหละเรามีลูกเยอะ
ทำไมมาหยุมหัวกันล่ะ ตอนนี้ก็คือเราขึ้นมาลดน้ำสังให้เพื่อนนะคะ มาอวยพรต่างๆเนาะ ตอนนี้ก็คือ
พี่โรถอยู่ตรงไหนเอ่ย
โดนพระการกินนะคะมา
เบล
พี่โรถค่ะพี่โรถ
อ่าอะไรนะลุ้นดอกช่อดอกไม้จากเจ้าสาวนะคะ
ก็เรียกสาวๆไม่รู้ก็เรียกสาวสวยลุกเลย
เออ
อ่า อ่ะ
อะไรวะ
ดึงได้เลยค่ะดึงได้เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงเวลาโดนดึงอ่ะจะรู้
กูก็ดึงแรงอยู่นะ อีนุ่นเป็นคนแรก
ไปแล้วค่ะไปแล้วหนึ่งหน่อค่ะไปแล้วค่ะคนแรกเลยค่ะ
คนสวยไปก่อนเลยอ่ะ
นวลบอกว่ากูขอไปกินข้าวก่อน
กูสิ กูสิ กูหิวเนี่ย
หนูไม่บอกด้วยเนี่ยเห็นไหมเขาไม่รู้นะว่าใครโดนตัดบ้าง
จะไปกินข้าวต่อแล้วเนี่ย
กูว่าของกูอะ
พี่หนูกระตุกอยู่เนี่ยพี่พี่
กูคนที่สอง
พี่หนูกระตุกอยู่พี่ตัดเดี๋ยวนี้เลยตัดตัดเร็ว
คนที่สองเหมือนได้ยินอ่ะคนที่สอง เหลืออีกสามเส้นสุดท้ายสามเส้นสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชค
นี่ก็คือ อ้าว คือ
ดีมีการอาด้วย
Knack Chira รอดแล้ว เดี๋ยว
เส้นสุดท้าย ใครเอ่ยยกมือหน่อยอ่าเดี๋ยวขอเรียนเชิญขึ้นข้างบนนิดนึงค่ะขอเรียนเชิญขึ้นข้างบนนิดนึง
บางแสน ไหนเอาดอกไม้ขึ้นมาสิเอาดอกไม้ขึ้นมา ได้รับดอกไม้แล้ว รำคาญเสียงเล็กเสียงน้อยมันจะเข้ากล้องไหม เป็นไงคะความรู้สึกของคนสวยที่สุดแต่ว่าโดนตัดออกเส้นแล้ว
ก็เอาจริงๆนะเริ่มเริ่มจะชินแล้วเนื่องจากสวยที่สุดในกลุ่มแล้วก็นกตลอด
เออ
โดนมากูมารับช่อดอกไม้ก็ตัดกูคนแรก
<laughs>
กูทั้งที่กูเป็นคนบิวเพื่อนว่าไปกันเถอะมึงเดี๋ยวงานจะก่อยจริงๆแล้วอยากได้
เออ <laughs> นี่แหละชีวิตคนเรามันอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องสวยจริงๆแปลก
เอ้ย
ไม่ต้องสวยหรอกแปลกก็ได้แล้วปะ
เออ ไม่ต้องสวยเน้นแปะ
ก็ได้อะ
เออ ก็ชนะ <laughs> ดูดูหน้าด้วยดิดูหน้า
กูเหมือน
<laughs> น้องคะแล้วนี่คือแบบ เป็นกรรมการเป็นกรรมก
ก็ตัดสินกันไปเลยสิคะ
อะไรวะ vlog นี้แม่งมาขอให้กูถ่าย vlog แล้วคือใน vlog ไม่มีเหี้ยอะไรเลย สวยกันเชียร์ตอนเช้าตอนนี้หมดสภาพละ เรียบร้อย ฮัลโหล ตื่นกันแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ คาเฟ่ Surf and Turf แต่ว่าตอนนี้กำลังลังเลมากเนื่องจากว่าคนเยอะมาก วันนี้เป็นวันแบบวันหยุดอะเนาะเออหยุดยาวก็เลยแบบคนเยอะมากไม่รู้เหมือนกันว่าจะจะไปกินดีไหมหรืออะไรอย่างไรนะคะ <sighs> ตอนนี้คือรอเพื่อนก่อน เพื่อนขับมอเตอร์ไซค์ตามมา
ซันมึงมาตอนนี้
ซันมึงมึงต้องได้ได้อยู่ในคลิปเว้ย
อะไรอะ
bye bye กล้องก่อนซัน bye bye กล้องก่อน
เพื่ออะไร
เอ้ยซัน bye bye กล้องแล้ว
มันสิทธิส่วนบุคคลอยากออกไหม
bye bye ซันซันได้แล้วซันได้หนึ่งหนึ่งช็อตแล้วนะ
เพื่ออะไรซันบอกเพื่ออะไรทำอะไรก่อนซันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ชลบุรี
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ไหนคะสาว
ทีสเคปค่ะ
อยู่เออ
ทำไมเสียงเสียงน้อยอะไร หมด
<laughs> เสียงกล้อง
หมดพลังงานกันแล้วอ่ะ
หมดพลังหมดแบตแบตหมดละ
ทีสเคปเนี่ย
อืม <laughs> มากันที่ Teascape Cafe นะคะ เพราะว่า Surf and Turf
คน unsub รัว
คือไอ้ข้างบนอ่ะมันจะมีโซนข้างบนที่เป็นแบบของหวานแต่ว่าเขาปิด ซึ่งเราแบบชนะเพื่อของหวาน ไม่ได้อ่ะเป็นสายของหวานนะฮะ ก็เลยย้ายที่มา Teascape นะคะ ก็เป็นคาเฟ่อีกอันหนึ่งที่แบบน่ารัก เพื่อนเราแว้นตามมาแล้วครับผม <laughs> งั้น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  อ๋ออาย มึงเดินเหมือนมึงเป็นเจ้าของร้านเลยอะ <laughs> เหมือนเดินมาดูแบบ เอ้ย วันนี้แบบเป็นไงคนเยอะไหม
กิจการนิดนึงนะไปเช็คไปเช็คบัญชีนิดนึงเดี๋ยวไปเช็คบัญชี
กิจการ เตย เจ้าของร้านคือทุบละ
ถูกอะไรก็เตยเพื่อนเราร้านเพื่อน
<laughs>
ร้านเพื่อนเหมือนร้านเรา
นี่นะคะชื่อร้าน โอ้ยมุมมุมนี้เวอร์มาก เห็นแอร์ด้วย เห็นแอร์ด้วย นี่ โอ้โห แสง แสงมาทำอ่า
อืมเดี๋ยวบังให้ อันนี้เปิดแล้วเหรอ
สวยเปิดแล้วอ่ะแล้วหมีไม่เอานี้เอาหรอ
เฮ้ยเห็นสิวกูอะ เห็นสิวกูอะ
ก็สาวโสดนะคะ ก็มาหาอะไรกินต่อ
เออสาวโสดเนาะ
ส่วนเจ้าสาวเขาก็น่าจะมีอะไรทำแหละ อ่ะอ่ะบางแสงบางแสง โอ้ยแสงสวยอะน่ามาถ่ายรูปมากเลยอะ ก็คือ ตรงร่มๆไม่นั่งนะ ต้องมานั่งตากแดดเพื่อเพื่อรูป
หาแสง หิวแสง
หิวแสงนี่ภาพหิวแสง
หิวแสง ไม่ได้ อีดอก สรรหาแต่ละอย่างให้เพื่อนทำ
เอาเอามาของกินมาแล้วนะคะ
อ่ะอ่ะเข้าสู่หมวดของกินเนาะ
นี่เขาต้องบอกของกิน
ให้กูถ่ายมั้งดิ
อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายแบ่งกันถ่ายนะคะ
เออให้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 กูถ่ายมั้งดิ
เออแล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นวอฟเฟิลเอ้ย
กูต้องมี story อะนะ
มาพอดีเลยอ่ะ ตรงนี้ โอ้ย
ก็คือโซลึกไม่ไหวของหวาน
วันนี้แบบกินเยอะมากเลย สวยอ่ะ น่ากินอ่ะ เลิศ เออ cheat day cheat day cheat day ที่แปลว่าแบบก็ทุกวัน เช็ดออกก่อน
คนดูแล้วต้องมาเห็นบล็อกเกอร์ทำอะไรแบบนั้นเนาะ
อาทิตย์แล้วเนี่ย อร่อยอะสาว
ทดแทนโกโก้ได้ไหมคะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่
อันนี้ได้อยู่นะ
อืม แล้วกูก็ชอบมีปัญหาแบบขาหลังเซลลูไลท์เยอะแต่ก็แบบหยุดกินของหวานไม่ได้อะ
มึงแต่กูไขมันพอกตับนะเว้ย
เออนั่นแหละ
แล้วมันมาจากไหนเดี๋ยว
เออมันไม่รู้ว่าอยู่ๆแบบมันก็ขึ้นมาหมอว่าหาสาเหตุไม่ได้ว่า
โอ้
ทำไมทำไมมันถึงแบบขึ้นมาเยอะขนาด
มีกินแบบกินกาแฟหวานหวาน
อาจกูว่าช่วงนั้นอ่ะกูต้องกินชาไข่มุกเยอะอะอ๋อ
ชาคณะก็เป็นเวอร์กับชากาแฟ
กินชาไข่มุกประมาณวันละสองแก้วถึงสามแก้วต่อวัน
โอ้โห ไม่เยอะธรรมดา มึงกล้าพูดมึงไม่รู้
ไม่รู้มาจากไหนอ่ะแต่กูกินชาชาไข่มุกวันละสองถึงสามแก้ว
มึงเพื่อนไม่ได้เป็นพยาบาลเพื่อนยังรู้
มึงสั่งแล้วอะ
กูงงมาก ออกมาถ่ายข้างนอกนะคะ ถ่ายรูป นี่จ้า บรรยากาศนะคะ ให้ดูบรรยากาศสักหน่อย ไป ถ่ายรูปเล่นแล้ว